พ่อฮะ แม่ฮะ เราจะไปไหนกันครับเนี่ย
ใจเย็นๆสิอาน
พ่อฮะ เราจะไปไหนกัน
อย่าเพิ่งกวนสิลูก พ่อเขากำลังขับรถอยู่นะ
โอ้ย ไม่หนุกแน่ๆ โอ้ย ผมอยากดูการ์ตูนน่ะ ที่นี่มันที่ไหนกัน แล้วจะมีอะไรให้ดูไหมเนี่ย โอ้ย กลับบ้านเถอะนะ ผมไม่อยากมาเลยอะอยากดูการ์ตูน เอานี่ดีกว่า พาผมไปกินไอติมนะครับแม่ นะไปกินไอติมกัน ไปเถอะอย่ามาเลยที่เนี่ย ไม่มีอะไรให้ดูหรอก นะ แม่ครับ โอ้ย ถึงแล้วเหรอ ไม่อยากลงมาเลย
อืม ข้างในท่าทางจะน่าสนใจทีเดียว้นะพ่อ
โอ ย
อืม จ้ะแม่
โอ้ พ่อฮะ อังหมอเหลาในหัวเหมืองคืออะไรฮะ
คือคฤหาสน์นายหัวเหมืองไงลูก
ไป อานเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าลูก
ก็ได้ครับ ไหนๆก็มาแล้ว ข้างในนี้จะมีอะไรให้ดูไหมครับพ่อ ไหมอ่ะ ผมอยากกินจัง โอ้ ของเก่าเยอะแยะเลย มันต้องสำคัญมากแน่ๆเลยถึงอยู่ในตู้ มีแต่ของเก่าๆทั้งนั้น โอ้ ไม่เคยเห็นเลย โอ้ย นี่เครื่องเบญจรงค์ใช่ไหมเนี่ย พ่อฮะ แม่ฮะ ผมอยากกินไอติมอ่ะ อยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ประตู โอ้ ว้าว สุดยอด โห โห นี่ต้องเป็นห้องกำเนิดโลกแน่ๆเลย อย่างที่ป้ายเขียนบอกไว้ข้างหน้า โห ดูสิ อุกกาบาตเต็มไปหมดเลย โอ้ อุกกาบาตทั้งนั้น มันจะพุ่งชนเราไหมเนี่ย โอ้ เอ๊ะ ทำไมหินก้อนนี้ถึงมีแสงนะ เฮ้ย มีแสง มีแสงจริงด้วย โอ้ เดี๋ยวก่อนสิ รอก่อน หายไปไหนแล้วนะ มันเข้ามาในห้องนี้นี่นา ห้องแสดงแร่ ก้อนหินแปลกๆเยอะแยะเลยนะ เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ ไปดูดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ เฮ้ย อันนี้นี่ ใช่แล้ว ก้อนหินก้อนนี้ที่มีแสงออกมาเมื่อกี้ เฮ้ย อะ อะไรน่ะ อุ้ย อุ้ยอย่านะ โอ้ยไม่เอาโอ้ย โอ้ย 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 อะไรเนี่ย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่ทางผ่านมาเมื่อกี้นี่นะ เฮ้ย พ่อฮะ แม่ฮะ อะไรเนี่ย เราเป็นก้อนหินเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ไง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อน เราอยู่ในนั้น โอ้ อะไรเนี่ย เสียงอะไรดังจัง นี่เสียงเครื่องจักรอะไรเนี่ย โอ้ย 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 เวียนหัว เวียนหัว โอ้ย โอ้ย แตกจนได้ โอ้ เฮ้ย นั่นมัน เรือขุดแร่นี่นะ โว้ โอ้ผมบินได้ ผมบินได้ โอ้ย
ร้อนอย่างแรงพันนี้วันชายฝนตกหลาว
โอ้ย โอ้ย อุ้ย
เออเผยโชว์เผยโชว์เหมือนกัน
นะ นะนะช่วยผมด้วย เฮ้ย นั่นอะไรน่ะ รางเหมืองฉีดนี่นะ ใช่จริงๆด้วย เหมือนในหนังสือเลยโอ้ใหญ่จัง นั่นก็คงเป็นคนร่อนแร่สินะ แต่เอ๊ะ
อ้วนเถียงไปกินข้าวได้แล้วไปไป
ทำไม หน้าสองคนนี้น่าคุ้นๆจัง
เดี๋ยวกันจ้าไม่แคบไม่แคบยังไม่เหนื่อย อ้าวทำอะไรอยู่นะอาน เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะ
อานกลับบ้านลูก เป็นไงบ้างจ้าวันนี้
อ้าว พ่อ แม่ อ้าว เฮ้ย ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้อะแล้วผมไม่ได้เป็นก้อนหินแล้วเหรอ เฮ้ย อะไรอะจะกลับแล้วเหรอ เฮ้ย ยังเล่นไม่สนุกเลย วันหลังพาผมมาอีกนะคะพ่อ
จ้า
จ้า
เช้าวันหนึ่งสดใส เสียงแม่ ตื่นมาไวๆอาบน้ำแต่งตัวทันใด วันนี้พ่อไม่ไปไหน เราจะไปเที่ยวกัน เด็กน้อยร่าเริงแจ่มใส
อย่าลืมนะครับ วันหยุดนี้อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ที่จังหวัดภูเก็ตกันนะครับ
แต่ยิ้มเป็นใน แม่บอก แล้วแต่พ่อพาไป เด็กน้อยเริ่มจะสงสัย เส้นทางนี้ไม่เคยไป ชายหาดทะเลอยู่ไหน สวนสนุกที่จะไปเที่ยวกัน เดินทางจากบ้านผ่านไป รถเวียนเส้นทางวกวน จนไปจอดหน้ามอเรา เด็กน้อยคิดในใจ ท่าทางจะไม่สนุก จ้าดาจ้าดาจ้า จ้าดีดาดีดาดาจ้า จ้าจ้าดาจ้า จ้าดาจ้า เด็กน้อยเดินวนเวียนดู ก็เริ่มเรียนรู้และเข้าใจ กำเนิดโลกขึ้นมาได้ยังไง สิ่งแรกเกิดมาจากไหน เมืองแรกเขาทำยังไง แสนสุขใจที่ได้มาดู เด็กน้อยร่าเริงสดใส ด้วยใจที่สุขสันต์ วันมหัศจรรย์พิพิธภัณฑ์เมืองแร่ เด็กน้อยร่าเริงสดใส ด้วยใจที่สุขสันต์ วันมหัศจรรย์พิพิธภัณฑ์เมืองแร่ เด็กน้อยร่าเริงสดใส ด้วยใจที่สุขสันต์ วันมหัศจรรย์ พิพิธภัณฑ์เมืองแร่